ามในฐานะสสลเดี๋ยวคนบอกว่าเอ๊ะสสลมันทำไมมันทำไมคิดไปล่วงหน้าเกินเหตุหรือเปล่า สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติที่เตรียมจะทำทั้งหมดเนี่ยเป็นห่วงเรื่องการเมืองรัฐธรรมนูญเหมือนที่คุณสันติสุขถามไหม
คือว่าความห่วงใยขององค์กรต่างๆเนี่ยผมว่าไม่ต่างกัน
ไม่ต่าง
เราจะเหมือนกันหมด แต่วันนี้เนี่ยความคิดต่างๆในประชาชนทุกฝ่ายต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง
อืม
นะฮะเพราะว่าเราจะกลับไปอย่างเก่า คงยังลำบากแล้ว ประชาชนทุกคนควรจะดีใจที่รัฐหรือทุกคนเปิดโอกาสให้มีส่วนร่วม และควรจะหวงแหนรัฐธรรมนูญฉบับที่กำลังจะร่างขึ้น
อืม
อย่างที่สุด
อืม
แล้วเราต้องยอมรับว่ารัฐธรรมนูญจะทันสมัยตลอดเวลา
อืม
แต่จะล้าสมัยทันทีเมื่อประกาศใช้ เพราะเล่ห์เหลี่ยมการเมืองต่างๆเนี่ยก็จะเข้ามาแนบเนียนยิ่งขึ้นและจะหาช่องโหว่ของรัฐธรรมนูญเพื่อจะพลิกไปต่างๆนานาเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง
อืม
ฉะนั้นความหวงแหนประชาชนคือเฝ้า และคอยดูแลและก็คอยปรับปรุง ให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยทันเหตุการณ์ตลอดเวลาจะได้ไม่มีการฉีกทิ้งอีกนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าจำเป็น
โอ้ ผมชอบคำนี้ที่บอกว่ารัฐธรรมนูญยังทันสมัยตลอดกาลแต่เมื่อร่างเสร็จแล้วประกาศใช้แล้วมันจะเริ่มล้าหลังเพราะจะมีคน
ครับ เล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองเนี่ย
เล่ห์เหลี่ยมโซ อันนี้อันนี้อันนี้คมข่ายอันนี้ อันนี้จริงเลยนะครับแม่ยังทันสมัยตลอดเพราะฉะนั้นระหว่างทันสมัยต้องร่วมมาช่วยกันร่วมร่วม ดำเนินการจัดการกันเสียตรงนี้นะครับงั้นเราพักกันตรงนี้ก่อนดีไหมครับเดี๋ยวกลับมาจะถามว่าถ้า รัฐธรรมนูญที่มันออกมาแล้วเนี่ยเนื้อของเขาเนี่ยกลุ่มประชาชนทั้งหลายพวกนี้เนี่ยนะครับทั้งรวมทั้งภาครัฐด้วยอยากจะเห็นประชาชนมีส่วนร่วมอย่างอื่นในรัฐธรรมนูญอย่างไรบ้างนะครับเราพักครู่เดียวครับ